สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะที่มาฟังป้าเดือนเมาส์มอยอยู่ทุกคลิปไปนะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุขคนพี่น้องจ๋าที่มาฟังป้าเดือนเมาส์มอยอยู่ทุกคลิปไป ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่จอยกดติดตามให้ป้าเดือนมาตลอดนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเนาะ วันนี้นะคะป้าเดือนก็ <laughs> จะเมาส์มอยอีกเช่นเคยนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาท้องใหญ่ขนาดนี้เลยนะท้องใหญ่ใกล้จะคลอดแล้วนะเขาเดินมาหาป้าเดือนมานั่งคุยอยู่กับป้าเดือนที่นี่เนาะแล้วเขาก็บอกว่า ป้าเดือน หนูจะทำยังไง ท้องหนูเนี่ยใกล้จะคลอดอยู่แล้วนะ แล้วหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าหนูจะเอาเงินที่ไหนไปโรงพยาบาล หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะทำยังไงกับลูกคนนี้ที่อยู่ในท้องบอกอ้าวทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะเมื่อก่อนที่เราจะท้องเนี่ยเราก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้วไม่ใช่เหรอ ก่อนที่เราจะท้องเราก็รู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าเราอยากมีลูก เมื่อเราพร้อมที่จะมีลูกแล้วเนี่ย เราถึงได้มีเขามาป้าเดือนก็ถามเนาะเขาก็บอกว่า ลูกเนี่ยท้องแบบไม่ได้ตั้งใจ คือยังไม่ได้คุมกำเนิดเขาก็เกิดมีการตั้งท้องตั้งครรภ์กันขึ้นมาแล้ว เธอก็พูดอย่างนั้นเนาะเอาถ้านั้นแล้วก็เลยก็ตามเลยไปเนาะในเมื่อเขาเกิดมาแล้วเขาก็คือลูกเรา ทีนี้ เขาก็บอกว่าแล้วหนูจะทำยังไง ท้องหนูอ่ะ โตขนาดนี้แล้วหนูยังไม่มีเงินไปทำคลอดเลยแล้วบอกอ้าวแล้วสามีล่ะแล้วสามีของเธอเธอก็มีสามีไม่ใช่เหรอเขาไม่ดูแลตรงนี้เหรอ เธอก็บอกว่าไม่เขาไม่ดูแลหนูตรงนี้หรอกมีแต่หนูอ่ะจะต้องดูแลเขาทั้งที่เธอท้องเนี่ยนะก็เลยถามทั้งที่เธอท้องใหญ่ๆจะคลอด อยู่อีกอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์หน้าค่ะอาทิตย์หน้าเขาบอกเขาจะไปคลอดเนาะบอกอาทิตย์หน้าเนี่ยนะเขายังไม่ดูแลเรื่องนี้เลยเหรอบอกไม่เขาไม่ดูแลหนูเลย แล้วเธอจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยก็เลยถามเนาะป้าเดือนก็ถามแบบว่าสารทุกข์สุขดิบว่าจะทำยังไงเขาก็บอกว่าหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าหนูจะทำยังไง แต่หนูมานั่งคิดอะช่วยหนูคิดหน่อยดีไหมว่าหนูจะเอาลูกคนนี้ยกให้กับคนอื่นไป เพราะว่าหนูอะไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ เพราะทุกวันนี้หนูก็ต้องหาเลี้ยงสามีอยู่แล้ว แล้วสามีน่ะเขาก็ไม่ได้ดูแลตรงนี้เลย แล้วถ้าหนูไม่มี หนูไม่ได้หาเลี้ยงสามีเขาก็จะทิ้งหนูไปอ้าว ถ้าเขาจะทิ้งเธอ แล้วเขาไม่ดูแลลูกเนี่ย เธอจำเป็นต้องอยู่กับเขาด้วยเหรอ เลือกเอาระหว่างเธอกับลูกก็คิดอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็บอกว่าหนูจะทำยังไงแล้วหนูอะถ้าเกิดว่าตอนนี้หนูก็ยังไม่มีเงินอยู่แล้วหนูไม่มีจะกินด้วยแล้วถ้าเกิดว่าหนูต้องมามีลูกน้อยต้องมาเลี้ยงลูกน้อยแล้วหนูจะเอาเวลาที่ไหนไปทำงานแล้วหนูจะเอาอะไรมาเลี้ยงลูกเธอก็พูดอย่างนี้นะหนูเลยไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงดีกับลูกคนนี้แต่มีคนนึงนะป้าเดือนเขามาบอกกับหนูว่าเขาอยากจะได้ลูกหนูเขาอยู่เนี่ยไม่ไกลจากที่นี่นี่แหละเขาก็ไม่มีลูกแต่เขาเป็นคนชาวสวน เขามีฐานะดีเขาไม่มีลูกแล้วเขาก็มาขอลูกหนูเนี่ยเขาให้หนูน่ะตัดสินใจนะว่าถ้าเขาจะเอาไปแล้วเนี่ยเขาจะเลี้ยงดูอย่างดีแล้วเขาจะส่งเสีย ให้เรียนหนังสือให้สูงสูงแล้วเขาก็จะให้อนาคตกับลูกหนูได้ดีแต่หนูรู้ดีว่าถ้าเกิดว่าหนูเอาลูกไว้หนูไม่มีอะไรให้เขาเลยนะป้าเดือนเธอพูดอย่างนี้เนาะป้าเดือนก็สงสารเขาเนาะทีนี้เขาก็บอกว่า แล้วหนูก็มาตัดสินใจแล้วหนูก็มาพูดกับแฟนหนูว่า ถ้าลูกคนนี้เกิดมาฐานะของเราเนี่ยเลี้ยงเขาไม่ได้ คุณคิดยังไงฉันจะเอาลูกคนนี้ยกให้เขาไปนะ แล้วถ้าเกิดลูกไปอยู่กับเขาลูกจะได้ดีมีความสุข ดีกว่าที่เขาอยู่กับเราเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราที่อยู่มันเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยหนึ่งพ่อติดเหล้า สองพ่อไม่ทำงานทำการสามแม่ติดการพนัน หนูไม่ต้องการให้ลูกมาเห็นตรงนี้ และถ้าเกิดว่าลูกเติบโตมาแล้วมาเห็นพวกหนูอะทำกันอย่างนี้ป้าเดือนแล้วชีวิตบั้นปลายของหนูจะเป็นยังไงแล้วชีวิตลูกจะเป็นยังไงเขาจะต้องมองหนูว่าหนูทำอะไรเขาจะต้องเอาเป็นแบบอย่าง ทีนี้ ป้ากับเดือนก็เลยบอกว่าเอาคิดดูให้ดีเด็กคนหนึ่งนะเขาเกิดมาเขาก็ต้องการอนาคตเขาก็ต้องการ สิ่งที่ดีให้กับชีวิตของเขาถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ถ้าเราเปรียบเทียบกับชีวิตเรากับชีวิตของเขาเนี่ยเราเนี่ยนับวันที่จะแก่ชราลงเด็กนั้นเขานับวันที่จะ เติบโต เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าไปอยู่กับคนอื่นเขาเลี้ยงดูดีเขาให้การศึกษาลูกดีลูกอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าอยู่กับเราก็ได้ป้าเดือนก็พูดอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเธอจะทำอะไรนะคิดให้ดีซะก่อนนะป้าเดือนจะไม่บอกว่าเอาให้เขาไปเลยเอาให้เขาไปเลยป้าเดือนจะไม่พูดแต่ ทุกอย่างอะลูกของเธอเธอต้องคิดเอาเองว่าเธอลูกจะอยู่จะไปเธอจะต้องคิดเอาแล้วพูดกับสามีหรือยังป้าเดือนก็ถามเนาะเขาก็บอกว่าพูดแล้วล่ะป้าหนูพูดกับเขาแล้ว แฟนหนูก็บอกว่าตัดใจได้เหรอทำใจได้ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดเรา ลูกไปอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเราจะทำใจไม่ได้นะเพราะเธอก็อุ้มท้องลูกมาตั้ง9 เดือนแล้วพอลูกคลอดมาเนี่ยก็ไปเป็นลูกของคนอื่นแล้วเธอจะตัดใจตรงนี้ได้ไหมเธอก็บอกว่า มันก็อาจจะตัดใจไม่ได้แต่สู้เราทำใจซะต่อตอนนี้เพราะว่าเราคิดซะตอนนี้ว่าลูกจะไปได้ดีมีความสุขเราอาจจะคิดได้เราอาจจะคิดมาก หรือว่าน้อยลงมันอยู่ที่การตัดสินใจแล้วถ้าเขาไปซะเราทำใจไว้ก่อนเราอาจจะเสียใจน้อยลงเธอก็พูดอย่างนี้เนาะป้าเดือนก็ได้แต่ว่า คิดดูให้ดีลูกคนหนึ่งน่ะเขามีค่ามากมายนะสำหรับคนคนหนึ่ง ถ้าคนที่เขาไม่มีลูกเนี่ย เขาจะเห็นเด็กคนนั้นน่ะมีค่าที่สุดสำหรับเขาเขาอาจจะเลี้ยงดูลูกเราได้ดีกว่าเราเองหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกไปอยู่ กับเขาแล้วลูกไม่ได้ดีอย่างที่คิดมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดฐานะของเขาร่ำรวยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขา มี กิจการใหญ่โต อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วลูกไปได้ดีเราก็อาจจะมีความสุขตัดสินใจให้ดีอย่าคิดว่า ลูกคนหนึ่งน่ะเขาไม่มีค่าลูกคนหนึ่งน่ะมีค่าที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งนะคะชีวิตเกิดมาแล้วทุกคน ต้องดูแลเขาให้ดีเนาะเราไม่ได้ตั้งใจว่าอาจจะเอาเขาไปทิ้งไปขว้างป้าเดือนก็ว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาได้ดีขนาดนั้นก็ปล่อยให้เขาไปเถอะถ้าเธอคิดว่าดีแล้วเนาะป้าเดือนก็บอกว่าตัดสินใจให้ดีแล้วเธอก็บอกว่าหนูตัดสินใจแล้วเนี่ยหนูจะคลอดอาทิตย์หน้านี้แล้วคลอดเนี่ยหนูก็ต้องผ่าออกนะเพราะหนูคลอดเองไม่ได้ แล้วพอ ลูกคนแรกของหนูอ่ะหนูก็ผ่าออกแล้วคนที่สองเนี่ยหมอก็บอกหนูว่าไม่อยากจะให้คลอดเองโดยธรรมชาติเพราะว่าถ้าเกิดคลอดเองโดยธรรมชาติเนี่ย มดลูกอาจจะแตกได้ แล้วหมอแนะนำว่าให้มาผ่าในวัน ที่เท่าไหร่วันที่28อาทิตย์หน้านี้เองนะคะสิ้นเดือนนี้เนาะ แล้วก็คือเป็นวันผ่าตัดของเธอเนาะนะคะป้าเดือนก็โอ้เห็นใจเลยนะคะสงสารมากเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำไงชีวิตของคนคนหนึ่งเนาะ เมื่อมีลูกมาเนี่ยอุ้มท้องมาตั้ง9 เดือนเสร็จแล้วอยู่ๆจะต้องมาเอาลูกให้เขาไปเนี่ยโอ้ป้าเดือนทำใจไม่ได้จริงๆนะคะถ้าเป็นป้าเดือนเนาะแต่ทีเนี้ยชีวิตคนเราไม่เหมือนกันอย่างที่ป้าเดือนเล่ามาทุกคลิปนะคะชีวิตคนเราทางเดินของชีวิตคนเราไม่เหมือนกันเราต้องรู้ดีว่าเราเอาลูกไว้เขาจะมีอนาคตยังไงในเมื่อพ่อติดเหล้า พ่อไม่ทำงานเกเรแม่ติดการพนัน เราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกได้ไหมล่ะ เราก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกไม่ได้แต่ถ้าลูกให้เขาไปแล้วเขาไปอยู่กับคนที่ดีมีฐานะมีการศึกษาที่ดีให้ลูกเราส่งเสริมให้ลูกเราได้ดีมีความสุขเราก็ควรที่จะทำตรงนั้นดีกว่าไหมดีกว่าจะให้เขามามองเห็นอะไรที่มันแบบว่าให้เขาจำไปจน ชีวิตของเขาแล้วเขาก็จะลืมไม่ได้นะคะเราไปเยี่ยมได้นะคะเขาก็อนุญาตให้ไปเยี่ยมไปหาได้เนาะนะคะแล้วลูกจะอยู่ดีมีความสุขเนาะแล้วก็ควรที่จะตัดใจป้าเดือนก็บอกว่าทำใจแล้วก็ตัดใจแล้วก็ คิดให้ดีแล้วก็ตามใจทำยังไงก็แล้วแต่เธอคิดเพราะว่าป้าเดือนเนี่ย ไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้ได้เนาะคิดสงสารอยู่เหมือนกันเนาะนะคะลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะ อย่างป้าเดือนพูดนะคะอย่าเอาไปเปรียบเทียบเป็นชีวิตของเราเองเนาะนะคะ ยังไงก็กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ